สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ป้ากัญญานะคะ <laughs> วันนี้ก็จะมาทำตามคำขอคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ที่ให้สอนบอกวิธีการคัดลอกข้อความแล้วก็วางข้อความ วิธีการคัดลอกข้อความ สมมุติว่าเราไปเจอข้อความใดข้อความหนึ่งที่เราต้องการที่จะคัดลอกนะคะ ให้เราปัดถ้าเราใช้ TalkBack นะคะ ให้เรา TalkBack ในเครื่องหรือว่า TalkBack อะไรก็ตามที่เราใช้ ให้เราปัดไปตรงข้อความนั้นที่เราจะคัดลอก แล้วก็วาดรูปตัว L นะคะ อันนี้เป็นวิธีของเราเองที่เราใช้อยู่ปัจจุบัน แต่แป้นพิมพ์มันต้องแล้วแต่แต่ละแป้นพิมพ์ แป้นพิมพ์ Google มันก็อาจจะมีวิธีอื่นที่ไม่ต้องวาดรูปตัว L แต่ว่าเราใช้แป้นพิมพ์คีย์บอร์ด Android Next App นะคะ Technical Keyboard ก็ต้องวาดรูปตัว L วาดรูปตัว L หลายๆคนก็วาดได้ มันก็วาดไม่ยากนะคะ ก็แค่เอา1นิ้ว ลากจากข้างลากไปที่หน้าจอแล้วก็ลากจากข้างบนลงข้างล่างแล้วก็เลี้ยวขวานะคะ ไม่ต้องลากจากข้างบนหน้าจอจนมาถึงข้างล่างหน้าจอนะคะ แค่กะระยะเอาสักประมาณตรงกลางหน้าจอแล้วก็ลากลงมาแล้วก็เลี้ยวขวานะคะ แบบนี้ค่ะ
เมนู Talkback อ่านจากรายการถัดไปอยู่ในรายการ
นี่ค่ะเห็นไหมคะ เวลาเราวาดรูปตัว L นะคะ โดยการเอานิ้วลากจากตรงกลางหน้าจอ
ยกเลิกปุ่ม
กดยกเลิกไป ก่อน
IQMP 3 Recorder รายการปุ่ม
ถ้าเราจะคัดสมมติว่าเราจะคัดลอกคำว่ารายการปุ่มนะคะ เราก็แค่เอา1นิ้วลากลงแล้วเลี้ยวขวา1นิ้วกะระยะนะคะ ให้นิ้วชี้เรากะระยะจากปุ่มโฮมไปสักนิดนึงนะคะ ขึ้นมาประมาณ ให้มันอยู่ตรงกลางหน้าจอค่ะ แล้วก็ลากลงมาแล้วก็เลี้ยวขวา
เมนู Talkback อ่านจากรายการถัดไปอยู่ในรายการ
ให้มันพูดว่าเมนู TalkBack นะคะ แล้วก็ไปหาคำว่า
แสดงการค้นหาในภาษาที่พูด คัดลอกวลีที่พูดล่าสุด
คัดลอกวลีที่พูดล่าสุดแล้วเราก็กดคัดลอกไปเลย พอกดคัดลอกเสร็จแล้วเห็นไหมคะ
IQMB สักรายการปุ่ม
พอกดคัดลอกเสร็จแล้วมันก็จะคัดลอกข้อความ พอเราปัดไปหาคำว่าคัดลอกวลีที่พูดล่าสุดเสร็จแล้วให้เราแตะเข้าไป แล้วก็ มันก็จะคัดลอกให้เลย ส่วนวิธีวาง เดี๋ยวเราขอเข้าไปที่แอป อันนี้ก็แล้วกันนะง่ายๆ ไปลองไปวางข้อความดู
ล่าสุดปุ่ม 1 Capital T 2 S 1
นี่เอาแอปนี้เลย
ช่องแก้ไข
ง่ายดี
ตัวเลือกกำลังแก้ไข
โอเค แล้วก็ ปกติถ้า TalkBack เวอร์ชั่นเก่า เวลาวางมันต้องวาดรูปตัว L โดยการเอานิ้วเนี่ยลากจากหน้าจอ ลากขึ้นแล้วเลี้ยว 1 นิ้วลากขึ้นแล้วเลี้ยวขวา แต่ว่าเดี๋ยวนี้ TalkBack มันเป็นเวอร์ชั่น 12 แล้ว จะทำแบบเดิมที่บอกไปเมื่อกี้ก็ได้โดยการ 1 นิ้วลากลง แล้วเลี้ยวขวา
เมนู Talkback เพิ่มป้ายกำกับอยู่ในรายการ เมนู เพิ่มตัวเลือกในการแก้ไข
แล้วก็ให้ไปหาคำว่าตัวเลือกในการแก้ไขค่ะ แล้วก็แตะเข้าไป
ตัวเลือกในการแก้ไข วางอยู่ในรายการ
แล้วก็ไปหาคำว่าวางนะคะ
เริ่ม วาง
แล้วก็แตะ
วางรายการปุ่มแล้ว
นะเห็นไหมมันก็จะบอกว่าวางรายการปุ่มแล้วนะคะ โอเค นี่นะคะก็เป็นวิธีการคัดลอกข้อความแล้วก็วิธีการวางข้อความ
Clear.
นะคะ โอเคก็มีอยู่ประมาณนี้นะคะ
ล่าผู้จัดการปิดทั้งหมด IQ IQMB
ก็
หน้าที่2จาก3หยุดปุ่ม
วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ใครที่ บอกก่อนนะคะว่าใครที่ไม่เข้าใจ วิธีการคัดลอกข้อความกับวางข้อความแบบนี้ ก็ลองไปดู TalkBack 12 มันมีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆแล้วสำหรับใครที่ใช้พวก TalkBack 12 หรือ TalkBack 9.1 อยู่แล้วมันก็จะค่อยๆอัปเดตขึ้นมาเป็น TalkBack 12.1 นะคะ ก็ อันนี้ก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะคะ ลองไปถามผู้รู้คนอื่นดูว่าใน TalkBack มันมีฟีเจอร์คัดลอกข้อความกับวิธีการวางข้อความแบบไหนที่ไม่ใช่วาดรูปตัว L บ้างไหม ถ้าใครที่วาดรูปตัว L ไม่ได้นะคะ แล้วก็จะบอกอีกทีว่าเมื่อวานนี้ที่รีวิวแอป T2S ไป ถ้าหารายการแบบเลื่อนลงไม่เจอให้ไปที่ เมื่อวานไปดูมาแล้วค่ะลืมไป เราต้องเข้าไปเวลาเปิดแอปเราก็เข้าไปที่ Setting แล้วไปหาคำว่ารายการแบบเลื่อนลง สมมติว่ามันของเราเมื่อวานมันเป็นเครื่องมืออักษรของ Samsung อยู่ นะคะ เมื่อวานลองเข้าไปดู แล้วก็เราก็แตะเข้าไป แล้วก็ไปเลือกเป็น Vocalizer หรือว่าเสียง Google ก็ได้ แต่ว่าเสียง Smart Voice ของหลายๆ คนที่เขาเอาไปใช้กันแล้วเขาบอกว่ามันไม่รับ มันไม่อ่านให้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าของใครเป็นอย่างนั้นบ้าง ก็ลองใช้กันดูนะคะ Smart Voice แต่ว่าส่วนมากเขาจะนิยมใช้ไทยกัญญาของระบบแปลงข้อความเป็นเสียงพูดของ Vocalizer นะคะ หรือไม่ก็เป็นเสียงของ Google มากกว่าอะไรประมาณนี้ โอเคนะคะทุกคนวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ